สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GG TAO ครับผม วันนี้อยู่กับเกม FC Mobile เช่นเคยครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แผนแมนยูไนเต็ดที่ใช้ในการเล่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ครับผม นักเตะแมนยูที่ผมฟูลมานะครับผมใช้ปีปัจจุบันแล้วก็ปีอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ครับผมซึ่งประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับ โอนาน่าครับ มาร์ติเนส วิวิระวิวารานครับ แล้วก็ลูกชอ แล้วก็ มิโลซาก้า อะไรอย่างผมไม่รู้เหมือนกัน เมกโทมิเน่ คาเซมิโร่ครับ กองกลางทำเกมครับ บูโน่ เฟรนเดสครับ แล้วก็อีริกเซน แล้วก็ อองโทนี่ มาติเยาอ่า แล้วก็กองหน้าตัวเป้าครับ มาคัส แรชฟอร์ดครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะแผนไหนดีวะแม่งแผนมันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะผมก็ไปดูมาจริงๆนะครับผมว่าแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ เป็นแผนที่แมนยูใช้นะ โอเค แล้วก็ตามคลิปเลยครับผม ผมฟูลทีมแมนยูไนเต็ดนะ ไม่เกินสิบล้านนะเผลอๆอาจจะเป็นงบสิบล้านก็ได้ครับ แบบราคาถูก ไปกันเลยครับผม เราจะมาทดลองดีว่าเราจะสู้นักเตะระดับร้อยล้านพันล้าน เอ็ม ได้หรือเปล่าครับ ครับ โอ้โห เจอแมนยูอ่ะ แมนยูจริงหรือเปล่า มาดูกัน แต่เราแมนยูแท้ครับ ทั้งทีมเลย เราฟูลแมนยูของแท้ ยกเว้นสนาม
To be with you, and no problems at all
<laughs> ยกเว้นสนามครับ ไม่ใช่ของแมนยู
as we get ready for this match.
ไปครับผม
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
จะสู้กับ ทีมเขาได้เปล่าอ่ะโว้
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch.
อ่า อยากให้ผมทำคลิป อะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม
It is Manchester United
ผม
versus Manchester United.
จะลองทำตาม
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
นะครับ แต่ผมผมขอ
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
ปรับอ่า โอ้โหเรียบร้อยครับโดน โดนดึง บอลออกไปแล้ว แผนนี้เป็นแผนที่ผมว่าไม่ค่อย work นะสำหรับแมนยูนะ
Virgil van Dijk.
ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึก
De Ligt.
หรือว่า
And on to Beckham.
ใครนั้น คิดเหมือนผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
Van Dijk with it. He succeeds in clearing it.
แผนมันแบบ ไม่มั่นคงอ่ะ มันตั้งรับก็อืม
Scott McTominay.
ไปครับ
Rafael Varane. Wan-Bissaka.
อื
And in the right position to make sure it didn't go all the way through.
ม โอ้จะฟูได้ป่าวะ
Casemiro.
โอ้ น่าจะฟูได้แล้ว
Bruno Fernandes has it.
มันเตะแมนยูเลยนะเว้ย
Good run, very much in control of the situation.
เออ
Must take the lead here.
โอ้โหเรียบร้อย
And a goal!
โดนแบ็คแฮมนักเตะเก่าแมนยูไนเต็ดนะผู้เป็นตำนานนะครับ ยิงเข้าไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ได้ครับ เอาใหม่ได้ เอาใหม่ ได้
Just look at this again. He's so hard to knock off the ball once it gets going.
เอ อไปครับ
Of course the defending could be better, but that's a great individual goal.
เห็นไหมอย่างที่ว่านะ มันไม่ค่อย
Shaw.
work แผนเนี้ย
Christian Eriksen now.
มันตั้งรับรอสวนอะ
Scott McTominay. Bruno Fernandes. And they keep the ball moving.
แล้วก็พึ่งพา ศักยภาพของนักเตะเนาะ
This could level it.
โอ้โห
Denied by the bar.
นึกว่าจะไปเข้าแล้วเมื่อกี้
And a goal it is.
<laughs> ดีนะมูโน่เฟรนเดสมา
Part of the equation.
ปิดจบอ่ามาปิดงานให้ โอ้ โห
Well, here's the replay, and look how quickly he reacts. That's great awareness from him.
ถือว่า ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับ ฟูได้นะเนี่ยฟูได้นะฟูได้แกเราอะเออ
So the ball is rolling again at one all. Virgil van Dijk.
โอเคครับ
Bruno Fernandes.
บิวดูเฟเนเดส
Now Haaland.
โอ้โห
Now De Ligt. David Beckham.
โอ้ยใจหืมเข้าไม่ได้เลยอะ
Great challenge, he got nothing but ball.
ลูกชอไปเนี่ย
Rashford.
โหรอมันพลาดนี่แหละ
Bruno Fernandes. Now with Rashford.
วิ่งโหเหลืองละ
Rashford.
ไม่เป่าอ่ะเฮ้ยมันไม่เป่าจริงดิ
Bruno Fernandes.
โอ้โหเข้าขนาดนั้นไม่เป่าให้ฟรีคิก ไอ
Gianfranco Zola.
้
Bruno Fernandes has it.
หัวร้อนเลยอ่ะ
The first half here comes to an end.
อะไรวะเมื่อกี้มันควรจะได้ฟรีคิกเข้าแรงเกินนะโอ้
And as the second half commences, both sides can reflect on a first half in which they were so very evenly matched.
ใจเย็นๆนะเนี่ย เราต้องแบบ พึ่งพานักเตะนะครับแผนนี้ต้องเล่นพึ่งพานักเตะจริง
Virgil van Dijk. De Ligt.
ว่าเอาแบบนักเตะวิ่งเล่นมั่วซั่วเนี่ยคือแบบโหเปลืองอ่ะเห็นป่ะ มาคาร์ฟอนหมดแล้วอ่าบูโน่หมดแล้วหลอดหมดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
Dijk with it. Now De Ligt.
งั้นเราก็ full team ท
Fernandes. And Zola on the ball.
ี่ งบน้อยด้วย
Bruno Fernandes has it.
ไม่ต่างกันแผนเนี่ย
De Ligt. Virgil van Dijk.
ไม่วิ่งแล้วนะ เปลี่ยนดีกว่าวะ
Cordoba.
โอ้โห
It's with Guerrero.
บูโน่หลอดหมดเลย เดี๋ยวเอา
Now Casemiro.
แม็กไกวไปยืนเกมลุกอ่ะ
On to Holland.
เออ เอามา นี่ออกไปอ่ะ
And a passing sequence that's easy on the eye.
เปลี่ยนเนี่ย น่าจะไหวอยู่อะแต่ละคน โอ้
Zola.
โหตำนานโซลา
Now De Ligt.
ผมว่าต้องเล่นตั้งรับแล้วล่ะ กดตั้งรับแล้วเลย
Now Casemiro.
มันไม่ไหว แล้ว
It's a fine United move in the making.
ดูดิ หน้าเป้ากองกลางเนี่ย หมดไปแล้วสามคนเนี่ย
De Ligt.
พลังงานหมด แล้ว
Well, he's certainly not alone.
อุ้ย โอ้โห ตัดบอลได้จริงแต่ก็
Casemiro.
เสียบอลนะ ใหญ่เขา ปั่นก็พอ
A very effective challenge put in.
มันมันบุกไม่ได้อะ
Well, we're inside the final quarter of an hour now.
สปีด นักเตะหมดแล้วอะ นี่ก็ต้องเล่น
Well, no stopping him.
เท่าที่ทำได้ครับ น่าจะโดนแล้ว วะ
Casemiro, can they forge ahead? Oh, can you believe it?
โดนนักเตะแมน ยูยิงแล้ว คาซิมิโร่ครับ
With so little time left, surely that will be the winner.
ผม ถือว่าไม่แย่นะที่เรายิงยิงได้อะก็ถือว่าเล่นได้
Well, it's a good finish, as you can see.
สำหรับ คนงบน้อยเนาะ
Look at the bend he puts on the ball. The keeper just can't get across to it.
โอ้
That's an excellent goal.
จริงจังอะ
Here's a change for Manchester United.
ไปครับ เปลี่ยน นักเตะเลยครับ อ้าว ค้างหืม
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
สปีด นักเตะมันหมดแล้ว ไง อืมไม่เอาแล้วมาเล่นผมแล้วมาเล่นผมแล้ว
Cordoba.
มันรองาน แล้ว ตอนนี้ มันรองานแล้ว
Van Dijk with it. And now the only priority is to see this out.
ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยรองานอ่ะ
Out of play, United throw in coming up.
บาป ไอ้คนเล่นอ่ะบาป
Shaw. And so there it is, the final whistle, and Manchester United have lost this game, much to the disappointment of their supporters.
น่ะ นี่ไง เอ้า ไม่ได้ฟรีคิก บอส
Well, Derek, not quite good enough today.
ไม่ใช่ว่าผมเรียกร้องนะ เมื่อกี้มันเข้า แรงเกินแล้วมันก็
Yes, they only lost by one goal, but I never felt they were in control of the game.
เป่าจบเกม โอ้ โหเกิน โอเคครับผม ก็
Frustrating day all round for the coach.
จบไปแล้วกับ การ
Think about for the next time.
รีวิวทีมมูลค่าไม่ สิบ เอ็ม ครับ มูลค่า สิบ เอ็ม ที่ โอ้โห ครองบอล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แผนกับแผนแมนยูด้วยนะ แผนแมนยูที่ใช้ด้วย work ไหม กราฟติ่งลงไม่อยากให้ดูเลย มัน work ไหมอ่ะ กับแผนเนี้ย ผมว่าไม่ค่อย work นะ โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปผมคลิปทางช่องครับ โอ้ยอยากให้ผู้ติดตามครบห้าร้อย sub จังเลยอ่ะโอ้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ